อาชีพก็ได้มันก็โอเค
หรือแบบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบอันไหนที่ผมรู้สึกว่าผมเคยมีประสบการณ์ร่วมอย่างเงี้ยครับครูในเรื่องของการแสดงหรือเรื่องของเพลงเอยผมก็แบบ ก็มีโอกาสได้แชร์เข้าไปบ้างครับ
อืมอืม ก็ดีเออเดี๋ยวต้องไปตามดูด้วยเช่นกัน คือ เมื่อสัก2 ปีที่แล้วครูไป
ครับครู
เป็น acting coach ให้กับซีรีส์
ครับครู
ทาง True ID ก็จะเป็นซีรีส์เรื่องEmergency Couple ก็เป็นเรื่องของเกาหลีที่เอามารีเมคเป็นไทยเนาะ
ครับครู
แล้วก็มีพระเอกเป็นชอนจินดาโชตินางเอกเป็นน้องบัวนรินทิพย์
ครับ
ซึ่งเอาจริงนะ ก็ไปเป็น acting coach ด้วยแล้วก็แสดงด้วยจนเรื่องจบอะไรไปอะไม่เคยดูเลยเพราะว่า มันต้องไปทางช่อง True ID อ่ะ ดูไม่เป็นเข้าไม่เป็น
การเข้าถึง เก็ตครับครูตรงนั้น
เออแต่จริงๆดูฟรีนะไม่ได้แบบจ่ายตังค์นะ
เข้าใจครับ
เออทีนี้ที่จะเล่าก็คือว่า มันก็มีคนทำแบบเนี้ย react เนี่ยแหละ นั่งดูทีละฉากแล้วก็ วิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์ไปอะไรเงี้ยซึ่งเขาอ่ะมันซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของหมอนะครับหมอในห้องฉุกเฉิน
ครับครู
หมอ intern อ่ะพูดง่ายๆว่าหมอที่มาฝึกงานแพทย์ intern
ครับครู
แล้วก็ไปอยู่ในห้องฉุกเฉินซึ่งห้องฉุกเฉินเนี่ยมันจะงานหนัก วุ่นวายแล้วก็ซีเรียสอ่ะคือเดี๋ยวมีอุบัติเหตุเข้ามาแบบมันจะเป็นเหตุด่วนเหตุร้ายทั้งสิ้นอะไรเงี้ยนะ ก่อนหน้านี้มันก็มีละครเกี่ยวกับชีวิตหมอ intern อันหนึ่งก่อนที่เรื่องของครูเนี่ยจะเริ่มออกอากาศ
ครับ
ซึ่งมันก็มี รายการที่เขาทำมีคนที่เขาทำคอนเทนต์ที่แบบว่า นั่งวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแหละนั่งแบบว่า <coughs> ทำ react ของซีรีส์อีกเรื่องหนึ่ง
ครับครู
ที่เป็นเรื่อง หมอ intern เหมือนกันแต่ว่านั้นออกทางไทย PBS แล้วเขาดูแบบจับผิดทุกอย่างคือ
อืม
ห้อยอันนี้ผิดเสียบอันนี้ผิดพูดศัพท์ผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่า หมอ intern เขาจะไม่ใช้คำนี้กันเขาจะไม่มีเวลามานั่งแต่งหน้าอะไรแบบนี้โดยเฉพาะเวลาอยู่ห้องฉุกเฉินเนี่ยแต่ว่าคือเขาก็จิกกัดเก่งอ่ะคือ ขำไปด่าไป อะไรไปอย่างเงี้ยแล้วก็หัวเราะหัวเราะอะไรไปปรากฏว่า ยอดวิวอ่ะสูงกว่ายอดวิวละคร <laughs> ยอดวิว react คือด้วยความที่ด่าแบบสนุกปากนะเนาะ
อ่าไอสิ
ใช้คำ เจ็บแสบหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเว้ยมันก็ทำให้แบบว่า อ้าวกลับมาแล้วมันก็เลยทำให้แบบว่าคนชอบดู
กลับมาแล้วครับครูกลับมาแล้วครับ
แล้วมันที่มันตลกก็คือ คนเรตติ้งของ React มันมากกว่าเรตติ้งของละครเนี่ย เว้ยมันก็ได้มันก็เลยทำให้เรื่องของครูเนี่ยที่มันจะออก หลังเนี่ย ก็ระแวงละต้องกลับไปเช็คทุกฉากเลยว่า เฮ้ยของเราอ่ะมันข้อมูลมันถูกต้องหรือเปล่าศัพท์หรือการแต่งตัวหรืออะไรต่างๆวิธีการคือก่อนจะเปิดกล้องก็เรียนกันละเอียดอยู่แล้วนะแม้กระทั่งแบบเตียงคนไข้อยู่ตรงเนี้ยเราก็ต้องถูกกำหนดว่าใครจะยืนตรงไหนพยาบาลตรงนี้ผู้ช่วยตรงนี้หมอตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แม้แต่ blocking การยืนอ่ะเขาก็มีแบบ ที่ถูกต้องตามหน้าที่ที่จะเข้าไปปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาไล่ละเอียดเลยเพราะว่ากลัวโดนรายการเนี้ยเอาไป react แล้วเขาจะด่าเหมือนเรื่องก่อนหน้านี้ ก็ต้องมาแบบเช็คแล้วเช็คอีกว่าถูกต้องไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับครู อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทำ react เนี่ยมันก็มีโอกาสนะที่คนดูจะสนุกจะ ชื่นชมกว่าการดูละครด้วยซ้ำแต่ว่าอยากดูในมุมมองของเราอ่ะของคชาว่าแบบเอ้ยถ้าดูในฐานะผู้บริโภคคนเนี้ยเขาจะยังไงน้ออะไรเงี้ย
เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะ
ครับ
ให้น้องเชิญครูรักมา collab ด้วยกันครับ
ยินดีครับผม ได้เลย โอเค เดี๋ยวครูขออนุญาต ไปทำภารกิจต่อ ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับแล้วก็ข
ผมดีใจมากๆครับครู
อบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจ ผมและน้องและคชา ไม่หรอกคชาเขามี FC แล้วเนี่ยมีกดมา20ของขวัญมั้งครับก็ขอบคุณมากวันนี้ก็ดีใจ ที่ได้เจอลูกศิษย์ที่ เหมือนคล้ายๆ จะสนิทกันแต่ว่าจริงๆไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ แต่ ก็ดีใจที่ว่าพอเจอปุ๊บมันก็เหมือนต่อติดทันทีอ่ะ
ผมรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันครับครูแบบถึงผมแบบโอเคไม่ได้เจอครูบ่อยๆแต่แบบ พอได้คุยกับครูอย่างเงี้ยครับภาพเดิมๆมันปุ๊บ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 กลับมาแล้วแบบว้าว เหมือนเดิม
ครับเพราะเราก็ได้ทำอะไรด้วยกันมาเยอะพอควรอยู่เนาะทุกครั้งที่เวลาผม จัดงานการกุศลไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตการกุศลหรือแม้กระทั่งเตะบอลการกุศล คนแรกที่เข้าบ้านต้องมาเลยคือคชาโดยที่ไม่ต้องไปขอร้องไม่ต้องไปบิ้วเอ้ยคชามาช่วยกูหน่อยเอ้ยงานนี้มันจะได้ช่วยเด็กกำพร้านะมันจะอย่างนี้นะคือคชาเป็นคนเดียวเลยไม่ใช่เป็นคนเดียวเลยเป็นคนแรกๆเลย ที่มีคิวปุ๊บเขาจะโอเคทันทีโดยที่ แล้วมาแล้วก็เต็มที่ไม่ว่าจะมาเราให้ร้องเพลงมาแล้วไปเตะบอล มาแล้วแบบ
ผมจำได้เลยทีนั้น
ก็ทุกอย่างนะครับซึ่งแทบทุกปีอ่ะผมก็จัดเกือบทุกปีนะในยุคนั้นน่ะก็ได้รับ ความร่วมมือจากคชาแล้วก็ แฟนๆคลับของคชาที่ตามไปดูแล้วก็ช่วยบริจาคตังค์นะครับสังเกตได้ถ้าจำกันได้งานผมมันก็จะ ช่วยเด็กกำพร้าช่วยโรงเรียนช่วยวัดก็ประมาณนี้ช่วย โรงพยาบาลศิริราชนะครับที่ทำมาอยู่ประจำ
เนี่ยผมจำได้ครับครูแล้วก็มี
ซึ่งสมมติผมจัด5 ครั้งคชาไม่มาหมดนะครับนอกจากนั้นก็จะมีตี
ผมจำได้อีกครั้งหนึ่งที่ มูลนิธิบ้านพระพรที่ครูทำอยู่เรื่อยๆครับอันนั้นคือแบบ
ครับ ใช่ ใช่ใช่บ้านพระพรไปช่วยเด็กนะครับเด็กกำพร้า
ครู ถ้ารอบหน้ามีจัดเมื่อไหร่ครูเรียกผมนะครับ
ได้เลยครับแล้วก็อยากจะฝากไปถึง แฟนคลับคชาด้วยครูรักมี จัดอีกไหมครับกำลังคิดอยู่เลยครับเพราะว่าช่วงนี้มันใกล้จะเปิดเทอม ตอนนี้เด็กมีอยู่65คนที่เป็นนักเรียนที่จะต้องจ่ายค่าเทอมนะครับค่าเทอมเนี่ยถ้าเกิดว่าตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงม.1 เนี่ยไม่ต้องจ่าย แต่พอขึ้นม.1 ไปแล้วเนี่ยต้องจ่ายนะครับแล้วเด็ก ก็จะเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทพลีลาแต่สิ่งที่สำคัญที่มันหนัก รองลงมาจากค่าเทอมก็คือเรื่องชุดนักเรียนนะครับตอนนี้พอใกล้จะเปิดเทอมมันมีปัญหาเรื่องชุดนักเรียนคือเด็กคนนึงอ่ะ เขาต้อง ใช้ชุดนักเรียนอ่ะ3ชุดสำหรับการเรียนตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะ แล้วก็จะมีชุดพละอีก1ชุด แล้วก็จะมีชุดลูกเสือหรือเนตรนารี1ชุดเพราะฉะนั้น1คนเนี่ยเขาต้องมีอยู่5ชุดนะครับ แล้ว ปกติอ่ะเขาก็จะใช้แบบว่าพอพี่เริ่มโตก็จะ ส่งต่อมาให้น้องเนี่ยแต่ชุดของพี่ก็ต้องไปหาใหม่เหมือนกันเพราะว่าพี่ก็ไม่มีพี่โตกว่านั้น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยต้น
เก็ตครับ
ครับแล้วก็บางทีมันก็ เปื้อนขาดชำรุดอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยก็ผมก็แชร์อยู่
อืม
ในบ้านฟ้าของผมเนี่ยนะครับว่า เหมือนช่วยสนับสนุนสมทบทุนเรื่องชุดนักเรียนให้น้องนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ65คน ที่ยังต้องใช้อยู่ แล้วทุกครั้งเลยเวลาจะเปิดเทอมเนี่ยเด็กมันก็โตขึ้นทุกวันด้วยนะครับมันก็บางทีมันก็ ต้องการชุดใหม่ชุดเดิมเริ่มคับเริ่มขาดเริ่มใส่ไม่ได้ มูลที่ชื่อมูลที่บ้านพระพรพระราม 9นะครับก็ อย่างที่คชาพูดเดี๋ยวจะจัดงานต่อนะครับคือผมอะ คชาสังเกตไหมว่า ตั้งแต่ครูจัดงานการกุศลมาครูไม่เคยเรียอะไรไม่เคยขอบริจาคเปล่าๆแต่ครูจะต้องหากิจกรรมไม่ว่าจะเป็นดนตรีเป็นกีฬาเป็นศิลปะเพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาจ่ายตังค์หรือซื้อของแล้วก็ได้ของจ่ายตังค์แล้วก็ได้ดู ได้ฟังเพลงได้ดูฟุตบอลได้ดูกีฬาแล้วมันก็มีความสุขเหมือนแลกไปอ่ะแต่ผม ยังทำใจที่แบบว่าเอ้ยจะขอเรี่ยไรขอบริจาคอะไรเงี้ยทำไม่ค่อยถนัดก็เลยคิดว่าก็อยากเพราะว่าบางทีการจัดกิจกรรมพวกนี้ก็ทำให้เราได้กลับมาเจอลูกศิษย์ ที่มันไม่ค่อยเจอเพราะว่าวิถีของงานมันไปคนละทางคนละ ค่ายคนละสังกัดคนละ แนวอะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ยังมีคนถามว่าอยากจะมีจัดไหมอยากจัดโอเคเพราะว่าการจัดก็อย่างที่บอกว่า ไม่งั้นเราก็เจอคชาได้ผ่านจอแต่เราอยากเจอตัวเขาจริงๆเราจะไปหาเขาที่บ้านมันก็ไม่สะดวกใช่ไหมเราก็ไปเจอตัวเขาในมินิคอนเสิร์ตในงานการกุศลไปดูเขาร้องเพลงเตะบอลอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าผมก็ยังมีคนอื่นๆอีกที่เขาก็ ใจบุญน่ะใจดีแล้วก็มีพอมีแฟนคลับที่ยัง ตามกันอยู่ที่ยังแบบว่าให้กำลังใจ cheer up support กันอยู่อย่างเงี้ย การที่ได้มาทำบุญร่วมกันน่ะมันก็ทำให้เขา มีความสุขสบายใจ นะครับก็ถ้ามีเดี๋ยวก็ จะแจ้งให้ทราบนะครับแต่คง ใกล้ๆนี้แหละเดี๋ยวขอคิดเรื่องสถานที่เรื่องกิจกรรมเรื่องตัวศิลปินอะไรอย่างเงี้ย จัดทุกครั้งก็อยากได้ให้คนที่มาเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ้ยคุ้มตังที่จ่ายไปเพื่อการกุศลอะไรเงี้ยเพราะได้รับคุณภาพที่ดีอ่ะฟังแล้วเพลงเพราะฟังแล้วมีความสุขอะไรอย่างนี้ต้น
จัดไปครับครู
นะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยว
ขอบคุณคุณครูเหมือนกันครับผม
บ๊ายบายไปก่อนครับจะได้อยู่กับคชาให้ฉ่ำใจหายคิดถึงเลย
ดีใจมากๆนะครับครูที่ได้คุยกับครูวันนี้ครับคิดถึงมากๆครับเดี๋ยวเรา คุยกัน
ได้ขอบคุณที่เชิญขึ้นมาไลฟ์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ดีใจเป็นเกียรติของผมครับครู ครับ เอ๊ะมันทำไงนะโอเคกลับมาแล้ว ฟังเพลินเลย ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะ พูดเรียบร้อยจังเผื่อนั่งพับเพียบดูไปด้วย โอเคนะบายใจนะ มันก็ไม่เท่ากัน เปิดคอนเสิร์ตแล้วเพลงอะไรดีอ่ะง่วงแล้วเหมือนกันนะ กีตาร์เพี้ยนไหมเนี่ย เหมือนจะเพี้ยน เพลงแรกได้แก่ ง่วงนิดนิด เดี๋ยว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  เล่นไงนะ ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายแวบวาววาว อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เกิดฟ้ามาสาน ถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมาน ขออีกรอบเป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง ได้นอนหลับไหล เก็บดาว เก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไพร เมื่อคล้องใจเอาไว้ รวมกัน ก่อนฟ้าจะสาง ก่อนจันทร์จะร้าง แรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกาย อยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่าน ข้ามขอบราตรีที่ยาวนาน ให้เธอฝันดี ผมก็มั่วไปเรื่อยขอบคุณนะครับทุกคน พอมาเสียบอันนี้พอมาเสียบแบบอีกอันหนึ่งแล้วเสียงกีตาร์ผมชัดมากเลย เวลาเล่นแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะแบบผิดนิดผิดหน่อยแบบได้ยินชัดหมดเลย เพราะ สัมผัสได้ว่าทุกคนวันนี้มาแนวช้าใช่ครับเพราะว่า วันนี้การคุยกับครูรักก็อยู่นอกแผนผมเหมือนกันนะครับ ขอดีดดีด เสียงกีตาร์ไม่ได้ยินเลยเหรอเอ้าเหรอจริงเหรอ ดีใจที่ฟังครูรักเล่าเรื่องขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาดูวันนี้นะครับ เฮ้ยจริงเหรอ หืม เอ อย่าบอกนะที่ร้องแล้วเล่นไปไม่ได้ยินเสียงกีตาร์เลยแล้วทำไมกีตาร์ไม่เข้าวะเอ๊